السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رسول الله، صلوات الله.
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวท่านแข็งแรง เมื่อเม็ดเลือดขาวแข็งแรง ร่างกายก็แข็งแรง โทร ศูนย์ สอง สาม สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติพระเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่รับชมทางบ้านทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์รายการเตือนใจผู้ศรัทธาในวันนี้หยิบยกคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอกกล่าวกันนำมาตักเตือนกันเพื่อที่เราท่านทั้งหลายจะได้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขีด เป็นเส้นตรงบนผืนทรายให้กับซอฮาบะห์ ได้เรียนรู้ผ่านการยกตัวอย่าง โดยกับการขีดเส้นตรงนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนี่คือแนวทางของฉัน และนบีก็ขีดซ้ายและขีดซ้ายขีดซ้ายแล้วก็ขีดขวาและขีดขวาและขีดขวาและนบีบอกนี่แนวทางอื่นๆเนี่ยแนวทางของชัยฏอน หะดีษนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้เอ่ยถึงในสิ่งที่ บรรดามุสลิมจะไม่ปฏิบัติต่อกัน มุสลิมจะไม่ปฏิบัติต่อกันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ลาตะฮาซะดูวะลาตะนายะชูวะลาตะบากอดูวะลาตะบาดะรู วะลาตะดาบะรูวะลายะบี บะดุกุมอะลาบัยบะดิน วะกูนูอิบาดัลลอฮิอิควานะอันมุสลิมอะคุนมุสลิมยะซลิมุฮูวะลา ยะวะลายัคซุลุฮู วะลายัฮกิรุฮูอัตตักวะฮาฮุนะ วะยุชีรุอิลาศดริฮิซะลาสมรอติน บิฮัสบิอิมริอินมินัชชัร อัยยะฮกิรอะคาฮุลมุสลิมะกุลมุสลิมอะลัลมุสลิมฮารอมุนดัมมุฮูวะมาลุฮู วะอิรดุฮู หะดีษนี้บันทึกไว้ในซอฮีฮ์บุคอรี เป็นหะดีษที่มีรายละเอียดถึงการเป็น พี่น้องมุสลิม ระบุถึงรายละเอียดของการที่มุสลิมจะไม่ปฏิบัติต่อมุสลิมด้วยกัน เหมือนกับชื่อตอนที่ผมตั้งชื่อไว้ว่ามุสลิม ไม่ทำร้ายกันเองนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มต้นด้วยกับคำว่าลา ลาตรงนี้หมายความว่าอย่า อย่า เป็นคำห้าม อย่าได้กระทำนบีบอกว่าลาตะฮาซาดูอย่างแรก ลาตะฮาซาดู พวกท่านทั้งหลายอย่าอิจฉากันเอง อย่าอิจฉากันเอง หมายความว่าอะไร การที่เรานั้นมีความอิจฉาในสิ่งที่พี่น้องมุสลิมเรานั้นมีโดยปรารถนาหวังอยากให้สิ่งที่เขามีนั้นน่ะเสียหายไป นี่คือสิ่งที่เป็นการอิจฉาที่ฮารอม ลาตะฮาซะดูอย่าอิจฉากันเอง อิจฉาได้ในสิ่งที่อิสลามอนุญาตมีสองอย่าง หนึ่ง อิจฉาในคนที่เขามีทรัพย์สินอัลลอฮฺตะอาลาให้ทรัพย์สินกับเขาแล้วเขาคนนั้นก็ได้ใช้ทรัพย์สิน ไปในหนทางที่ถูกต้องและดีงามแบบนี้อิจฉาได้ เห็นคนมีทรัพย์สินอัลฮัมดุลิลละห์ เขาบริจาคเขาดูแลคนจนเขาจ่ายซะกาต นี่ใช้ทรัพย์สินไปในทางที่ถูกต้อง นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไปอิจฉาเห็นเขามีทรัพย์เราไปอิจฉาอยากมีแบบเขา แต่ในใจก็นึกอยากให้เขานั้นเจ๊งเร็วๆ อิจฉาเขารอดูเขาอย่าให้หมดตัวนะจะดูถูกให้นี่อย่างนี้อย่าอิจฉา อย่าอิจฉากันในเนี้ยมัดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องครับไม่เหมือนกัน บางบางคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนียมัดอย่างหนึ่ง และบางบางคนอัลลอฮฺตะอาลาให้เนียมัดอีกอย่างหนึ่ง ทุกคนได้รับเนียมัดจากอัลลอฮฺตะอาลาเหมือนกันพี่น้อง วันวันนี้เรามองในสิ่งที่เรามี ดูในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเราและเราทำในสิ่งที่เรามีนั้นให้มันดีกว่าเดิมทำให้ดีกว่าเดิมทำยังไง ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัยถ้าเนี้ยมัดเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายการมีชีวิตก็ใช้มันทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ถ้าเนี้ยมัดมันคือในเรื่องของความรู้ความสามารถก็ใช้มันรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ ถ้าเนี้ยมัดมันคือในเรื่องของทรัพย์สินเราก็ใช้ทรัพย์สิน ไปตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่อัลลอฮ์ตะอาลาจะเพิ่มในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้เนียมัดกับเรา อย่างที่สองนบีบอกว่าวะลาตะนายะชู พวกท่านทั้งหลายอย่าได้อะไร อย่าได้สอดแนมกันเอง พวกท่านทั้งหลายอย่าได้สอดแนมกันเอง ไปสอด เรื่องชาวบ้านไปแส่เรื่องชาวบ้านไปดูซิบ้านนั้นมันมีอะไรแล้วก็มานั่งนินทากันไปสืบดูซิไอ้คนนั้นมันเป็นยังไงแล้วก็มานั่งนินทากันซึ่งมันตรงกันข้าม กับสิ่งที่อันอิสลามสอนก็คือให้เรานั้นช่วยเหลือมุสลิมโดยกันแต่อันนี้ไม่ใช่จะช่วยเหลือไม่ใช่ที่จะไป สอด อ่าเขาเรียกว่าอะไรไปหาข้อมูลเพื่อที่จะช่วยเหลือไม่แต่อันนี้ไปสอดแนมอันนี้ไป หาข้อมูลไปแอบดูไปหาข้อมูลเพื่อที่จะอะไรมาว่าร้ายพวกเขานี่แบบนี้ไม่ใช่อย่าทำมุสลิมจะไม่สอดแนมกันเองเพื่อที่อะไรเอามาเปิดเผยหรือเอามาทำในสิ่งที่มันทำให้พี่น้องของเรานั้นได้รับความเสียหายไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง วะลาตะบากอดู พวกท่านทั้งหลายอย่าโกรธกันเอง อย่าโกรธกันเองตะบากอดูอย่าโกรธ อย่าโกรธกันเองหมายความว่าอะไรพี่น้องครับ วันนี้ไม่ใช่ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุญาตให้โกรธนะ แต่โกรธกันในเรื่องอะไรล่ะบางทีโกรธกันในเรื่องหน้าบ้านน่ะบางทีนะโกรธกันในเรื่องหน้าบ้านบ้านนู้นดูสิโอ้โห อะไรเขาเรียกว่าอะไร มันปลิวมาหาบ้านเขาใบไม้บางอะไรบางโกรธกันในเรื่องที่ไร้สาระอย่าโกรธกันเองในเรื่องที่มาจากสิ่งที่มันไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีความดีงามอย่าโกรธกันเอง นะครับโกรธกันเพื่อพระพักตร์ของอัลลอฮฺตะอาลาโกรธได้โกรธยังไงเพื่อพระพักตร์ของอัลลอฮฺโกรธเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเช่นโกรธที่เขานั้นไม่ปฏิบัติในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกตัวอย่างเช่นวันนี้เราจะโกรธลูกของเราเราโกรธวันนี้เราจะโกรธคนที่เป็นคู่ครองเราโกรธโกรธเพราะอะไรโกรธเพราะเขาไม่ปฏิบัติตามในคำสั่งของอัลลอฮ์แต่บางบางทีเราดูสิเราโกรธกันเรื่องอะไร คนอยู่ในครอบครัวเป็นคู่ครองกันจำวันเกิดไม่ได้อัลลอฮ์ไปโกรธกันเรื่องแบบนั้นไปโกรธกันเรื่องอะไรไม่หิ้วของมาฝากไปโกรธคนข้างบ้านอัลลอฮ์มาทำกับข้าวมามาแบ่งเราพี่น้องครับไอ้เรื่องแบบนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปโกรธ นะแต่โกรธกันในเรื่องถ้าหากว่าวันนี้เขาทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธ มีไหมที่เราโกรธคนที่เขา ไม่ยอมไปสู่เราไม่เคยโกรธ นะมีไหมที่เราอิจฉาโอ้ยคนนี้เขาบริจาคดีโอ้ยคนนี้เขาไปสู่เราประจำอิจฉาไหมเอ้าไม่ค่อยอิจฉาส่วนใหญ่จะไปอิจฉาโอ้ยคนนี้ไปเที่ยวอีกแล้วอิจฉาจังโอ้ดูคนนี้ดิไปกินอาหารดีๆอิจฉาจัง นี่เราจะอิจฉาในเรื่องที่มันไร้สาระ อย่าโกรธกันเอง อย่าโกรธกันเองโกรธมันคือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรีบที่จะให้อภัย ก่อนที่มันจะแสดงออกมาเป็นคำพูดก่อนที่มันจะแสดงออกมาเป็นการกระทำแต่ถ้าหากว่า มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วโกรธเนี่ยพี่น้องระงับไว้ยังไม่ได้ออกมาไม่เป็นไรแต่ถ้ามันออกมาแล้วต้องขอมาอัฟกัน ต้องขอมาอัฟกันและทีนี้เวลาโกรธเนี่ยไม่ได้โกรธคนเดียวมันจะมีคู่ที่ถูกโกรธคนหนึ่งโกรธหรือโกรธด้วยกันเลย คนหนึ่งคนใดขอมาอัฟก่อนคนนั้นมีเกียรตินะอัลลอฮฺตะอาลาและอีกคนหนึ่งต้องให้มาอัฟด้วยอย่าแค้นฝังหุ่นกัน บางทีนู้นโกรธกันตั้งแต่รุ่นกีนู่นโกรธกันตั้งแต่รุ่นโต๊ะนะมาถึงเรายังไม่มองหน้ากัน อย่าโกรธกันเอง วะลาตะดาบะรูนบีบอกต่อ วะลาตะดาบะรู ท่านทั้งหลายอย่าได้ผินหลังให้กัน คำว่าผินหลังให้กันหมายความว่าวันนี้ทิ้งให้พี่น้องมุสลิมของเรานั้นน่ะอยู่ในความยากลำบาก อย่าผินหลังให้กัน อย่าผินหลังให้ในวันที่พี่น้องของเรายากลำบากช่างมัน เวลามันมีมันไม่เคยสนใจเราช่างมันไม่ได้เป็นอะไรกับเราช่างมันมันไม่เคยมาเหลียวแลเราอย่าพี่น้องไม่ได้ นะครับเพราะวันนี้เราต้องช่วยเหลือกัน เราเป็นพี่น้องมุสลิมเราต้องช่วยเหลือกันอย่าผินหลังให้กัน เราเห็นพี่น้องของเราถูกทำร้ายอยู่ เฮ้ยไม่ใช่เรื่องของเราไม่ได้อย่าผินหลังให้เราต้องเข้าไปช่วย เราเห็นพี่น้องของเรากำลังลำบากอยู่เฮ้ยมันไม่ใช่แก๊งเราเฮ้ยมันไม่ใช่คนในหมู่เกมเราไม่ได้ เราต้องทำอะไรครับ เราต้องเข้าไปช่วยเหลือ วะลา วะลายะบิ บะดุกุมอะลาบัยอินบะดิน อย่าอะไรค้าขายตัดหน้ากัน การค้าขายตัดหน้ากันก็คือยังไง มาเอาของฉันเลยอ่ะเดี๋ยวฉันลดราคาให้ หรือ อย่าไปซื้อของเขา ใส่ร้ายเขาต่างๆนานาค้าขายตัดหน้ากันค้าขายทับกันเช่น คนลูกค้าคนเดียวกันมีสองร้านเห็นแล้วเขาไปจองตรงนู้นละ นะไปจองของร้านนู้นละไอเราก็หาจังหวะสบโอกาสปุ๊บไปกระซิบเลย บอกมาของของฉันนี่มีเลยเอ้าฉันลดราคาให้เลย ทำให้เขาต้องไปยกเลิกทำให้พี่น้องมุสลิมของเราขายไม่ได้อย่าค้าขายตัดหน้ากันอย่าค้าขายตัดราคากันฮาราม นะครับ วะกูนูอิบาดัลลอฮิอิควานะอัลมุสลิมุอะคุนมุสลิมวะกูนูตรงนี้เป็นคำสั่งเลยพวกท่านทั้งหลาย อิบาดัลลอฮ์พวกท่านทั้งหลายจงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วแล้วนบีมาสั่งอีกทำไมล่ะนบีมาสั่งอีกทำไมเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นบีสั่งพ่วงด้วยคำว่าอิควานะ จงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ โดยรักษาความเป็นพี่น้องกันไว้ อย่าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วตัดญาติขาดมิตรอย่าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วไม่สนใจญาติพี่น้องไม่สนใจเพื่อนฝูงไม่สนใจบ้านใกล้เรือนเคียงไม่สนใจอย่าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แบบนี้นบีบอกว่ากูนูอิบาดัลลอฮิอิควานะจงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่รักษาความเป็นพี่น้องกันเอาไว้ อัลมุสลิมอะคุนมุสลิมนบีบอกอีก มุสลิมคือพี่น้องมุสลิม พี่น้องคือมุสลิมคือพี่น้องมุสลิมเท่ากัน คนเราพี่น้องลองมองดูนะในบ้านเราเราเป็นพี่น้องกันน่ะไอคนนึงน่ะโอ้โหเงินเดือนเป็นแสนกับอีกคนนึงเนี่ยขายของเก่าขายของมือสองแต่ก็เป็นพี่น้องกันไหมเป็นพี่น้องกันดังนั้นเหมือนกันวันนี้จะรวยก็เป็นพี่น้องกับคนจน จะมีตำแหน่งก็เป็นพี่น้องกับคนที่ไม่มีหน้ามีตาเป็นพี่น้องกัน เจอหน้าอย่าเชิดใส่กันเจอหน้าเห็นเป็นมุสลิมโอ้ดูมันซอมซ่อเหลือเกินทำเป็นไม่รู้จัก บางบางทีทำเป็นโอ้ฉันไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับคนพวกนี้ทั้งๆที่เป็นมุสลิมเหมือนกัน อย่าแบ่งแยกกันด้วยทรัพย์อย่าแบ่งแยกกันด้วยตำแหน่งเพราะของพวกนี้อัลลอฮฺตะอาลาให้และวันหนึ่งมันจะหายไป นะครับ และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกอีก บอกว่าลายัสลิมุฮูวะลายัคซุลุฮูวะลายัฮกิรุฮูนบีบอกว่าอย่าซอเลมกันเองนะอย่าซอเลมพี่น้องของท่านอย่าอะไรครับ ทอดทิ้งพี่น้องของท่านอย่าทอดทิ้งพี่น้องของท่านและอย่าดูถูกพี่น้องของท่านอัตตักวาฮาฮุนา นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ตักวาความยำเกรงอยู่ตรงนี้และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยูชีรุอิลาซอดรีซาลาสมารอดอัตตักวาฮาฮุนาตักวาอยู่ตรงนี้นะตักวาอยู่ตรงนี้ตักวาอยู่ตรงนี้ดูกันที่ใจอย่าดูกันที่ตำแหน่งอย่าดูกันที่ฐานะอย่าดูกันที่ทรัพย์สินแล้วแบ่งแยกไม่วันนี้เมื่อเป็นพี่น้องมุสลิมแล้ว ใช้ใจดวงเดียวกัน นะครับบิฮัสบิอิมริอินมินัชชัรริคนคนหนึ่งนับว่าทำชั่วแล้วนับว่าบาปแล้วคือยังไงไอยะกิรออะคอฮุลมุสลิมคือการที่คนคนหนึ่งดูถูกพี่น้องมุสลิมของเขากุลลินมุสลิมกุลลุนมุสลิมอาลันมุสลิมมุสลิมนั้นมีสิทธิ์เหนือมุสลิมด้วยกันเรามีสิทธิ์เหนือเขาเขาก็มีสิทธิ์เหนือเราในเรื่องอะไรบ้างนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตรงนี้ฮารามที่จะละเมิดนะดัมมูฮูวะมาลูฮูวะอิรดูฮูเราต่างมีสิทธิ์เหนือกันห้ามละเมิดในเรื่องของอะไรชีวิตอย่าละเมิดกันเองทรัพย์สินอย่าละเมิดกันเองและเกียรติยศอย่าละเมิดกันเอง มุสลิมจะไม่ทำร้ายกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك.